เปิดบ้าน ‘มารี เบรินเนอร์ ซุ่มเงียบครบหนึ่งปี รับเหตุน้อยใจฝ่ายชายไม่ค่อยลงรูปคู่ สำหรับนางเอกสาว ‘มารี เบรินเนอร์ เปิดใจหลงเสน่ห์ความเร็วกับการแข่งรถ ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดใจถึงจุดเริ่มต้นที่ได้มาลงสนามแข่งรถ และหลงเสน่ห์ในความเร็วจนยกให้เป็นอีกหนึ่ง passion ที่ทำในตอนนี้ นอกเหนือจากงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวยังได้เคลียร์ม้วนเดียวจบถึงเรื่องราวดราม่าก่อนหน้านี้ที่จู่ๆก็โดนโยงกระแสเมาส์นางเอกหน้างอ เรื่องเยอะ ซึ่งนางเอกคนดังเผยว่าถามถึงเรื่องนางเอกเรื่องเยอะในกองก็มีคนโยงมาเป็นชื่อเราด้วย ก็คอมเมนต์น่าจะติดประมาณ แปดสิบ คนในวงการ ก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรเหมือนกัน ชินแล้วกับการดราม่าไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้น โดยเพิ่งจะออกทริปเที่ยวกับหวานใจสาว ‘มารี เบรินเนอร์ สำหรับหนุ่มพีชกาชัย ซึ่งเจ้าตัวได้เผยว่าไปเที่ยวทะเลรอบนี้ก็แฮปปี้ เพราะไม่ได้บินนอกประเทศ สองถึงสาม ปีแล้ว ไปทั้งหมด ห้าถึงหก วัน เป็นทริปที่เหนื่อยแต่ก็สนุกเพราะไม่ได้ออกต่างประเทศนาน บอกได้ว่าไม่ใช่ทริปหวาน เพราะไปกันหลายคน มีแบงค์ทิติและพิมถาไปด้วย พร้อมกับแซวว่าคู่นั้นถ่ายคอนเทนต์ไม่หยุด ตอนนี้ก็คบกันปีกว่าๆแล้ว ทางด้านรูปคู่ผมก็ลงตอนวันเกิด คือเราไม่ได้คิดว่าต้องลงวันนี้ ถ้าอยากรู้สึกลงก็ลง เพราะไม่ได้ซีเรียสกับการลงรูปเท่าไหร่ ถึงไม่ได้หวานออกสื่อแต่ก็คอยซัพพอร์ตกันตลอด